โอ้รถแรงเกมได้ไงเนี่ย รถแรงเกมแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ พี่ต้อม ผู้โซ่ตัวแรงประจำทีมงานฟ้าบันดาลครับ ในสายของ แนวร่วม เฮ้ยเฮ้ยพอเฮ้ยเอาคันเดียวพอคันเดียวพอ
ไหนมันมีแบบนี้ ที่มันแรงเกินไปหน่อย
น่าจะเบรกไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ย พี่ต้อม พี่ต้อม เบรกไม่อยู่ป่ะ เบรกไม่อยู่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบรกไม่อยู่มันไหล
ดันเอาดันเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้จะยกขึ้นเลยเป็นฝั่งของป๋าตะวันครับสองหนึ่งห้าสี่ เข้าทำการกู้ภัย เทดินเสริมคัน นะครับเทดินเสริมหลังคัน หน้างานในการขุดลอก สระหนองแค ตำบลทุ่งจังหันโนนสุวรรณบุรีรัมย์ ขึ้นแล้ว เบรกไม่อยู่ นะครับเที่ยวแรกๆถ้าเกิดว่าเที่ยวสองเที่ยวสามมันก็จะมีกองดินที่ ค้ำยันไว้แบบนี้นี่จะปลอดภัย โอ้เกือบหงายท้อง โชคดีป๋าตะวันอยู่ใกล้ครับรีบเดินมาครับรับดินอยู่ด้านบน ด้านล่างบริการก็คือฝั่งของนุ่มเบียร์สองร้อยสี่นะครับหกล้อขึ้นมาเท นี่คือแนว ทิศตะวันออกของ หน้างาน โอ้โห ฝาท้ายบิด ฝาท้ายบิดงอเลยครับ งอเลยแล้วก็มีผู้สาวขับรถผ่านด้วย ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนๆ นี่ครับ ถอยไปลักษณะนี้แหละ ทีนี้มันเลยดิครับ พอเลยก็เรียบร้อยครับ อ่ะขอให้ปลอดภัยทีมงาน เทกันยาวไป ค่อยๆปูลงไปเรื่อยๆ สั้นๆล่ะครับ